ส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ สอง สนับสนุนเครื่องสูบน้ำช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมขังบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตร เขตเทศบาลตำบลแม่ปุ อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิชัย นรเดชานันท์ ผู้อำนวยการส่วนเครื่องจักรกล สำนักงานชลประทานที่ สอง มอบหมายให้ นายศักดิ์สิทธิ์เสาคำ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำ และเจ้าหน้าที่ นำเครื่องสูบน้ำขนาด แปด นิ้ว จำนวน สอง เครื่อง ดำเนินการสูบน้ำในพื้นที่น้ำท่วมขังเทศบาลตำบลแม่ปุ อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง จำนวน สอง จุด ลงสู่แม่น้ำวัง เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่ราษฎรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังบ้านเรือน และพื้นที่การเกษตร